การดำรงอยู่ของมนุษย์ที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้ Ganpopa
สวัสดีและขอต้อนรับสู่วิดีโอเกี่ยวกับมนุษย์ที่มีค่าและความสำคัญต่อการบรรลุวิถีแห่งพุทธวิดีโอนี้อธิบายว่าการดำรงอยู่ของมนุษย์นั้นมีค่าเพียงใดเหตุใด จึงมีความสำคัญและวิธีใช้ประโยชน์สูงสุดจากสิ่งที่มีอยู่ความเป็นพุทธคือสภาวะแห่งการตรัสสู้ ซึ่งบรรลุโดยผู้รู้แจ้งและถือเป็นเป้าหมายสูงสุดของเส้นทางแห่งจิตวิญญาณของชาวพุทธมา เริ่มกันเลย การดำรงอยู่ของมนุษย์อันมีค่าคืออะไร การดำรงอยู่ของมนุษย์อันล้ำค่าเป็นโอกาสพิเศษอันล้ำค่าในการบรรลุการตรัสรู้หมายถึงชีวิตต่อของมนุษย์ที่พรั่งพร้อมด้วยอิสรภาพแปดประการและความมั่งคั่งสิบประการที่ทำให้บุคคลละเว้นความชั่วทำความดีข้ามมหาสมุทรแห่งการเกิดใหม่และบรรลุพุทธภาวะที่สมบูรณ์อิสรภาพแปดประการได้แก่การเกิดเป็นมนุษย์เกิดในที่ธรรมมีปัญญาสมบูรณ์ปราศจากความเห็นผิดและอารมณ์รบกวนและเข้าถึงพระธรรมของพระพุทธเจ้า ครูผู้ทรงคุณวุฒิผู้นำทางจิตวิญญาณทรัพย์สิบประการได้แก่อายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงความงามทั้งกายและใจสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเติบโตทางจิตวิญญาณจิตใจที่ฉลาดสามารถเข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าศรัทธาในธรรมและพุทธความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อและความเมตตากรุณาคุณธรรมความรู้เท่าทันความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์เหตุใดการมีอยู่ของมนุษย์ที่มีค่าจึงมีความสำคัญมาก การปรากฏตัวของมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญ ทั้งนี้เพราะการดำรงอยู่ในรูปแบบอื่นไม่มีโอกาสที่จะบรรลุความตรัสรู้ได้เช่นเดียวกันช่วยให้คุณมีอิสระและความมั่งคั่งที่ไม่มีในรูปแบบอื่นใดนอกจากนี้ยังช่วยให้เราละทิ้งความชั่ว ทำความดีข้ามมหาสมุทรแห่งการเกิดใหม่และบรรลุความตรัสรู้นี่เป็นโอกาสพิเศษที่เราต้องฉวยโอกาสการดำรงอยู่ชั่วพริบตาของมนุษย์ที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้อย่างไรก็ตามเราไม่ควรลืมว่าการมีอยู่ของมนุษย์ที่สำคัญนั้นมีอายุสั้นและสามารถสิ้นสุดได้ทุกเมื่อความเจ็บป่วยอุบัติเหตุและสถานการณ์อื่นๆสามารถขัดขวางการเดินทางทางจิตวิญญาณของเราได้ ดังนั้นคุณควรถือโอกาสนี้ปฏิบัติธรรมและบรรลุพุทธภาวะในขณะที่ยังมีเวลาอยู่การจะบรรลุพุทธภาวะได้นั้นนอกจากความเป็นมนุษย์ที่ดีแล้วจำเป็นต้องเข้าใจธรรมอย่างถูกต้องหมั่นฝึกฝนและรับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ที่มีความสามารถ เราควรพัฒนาคุณธรรมเช่นความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อคุณธรรมความรู้มีเหตุผลความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์เป็นเส้นทางที่ยาวไกลและยากลำบากแต่ด้วยความภาคเพียรและความทุ่มเทคุณสามารถบรรลุการตรัสรู้ได้ วิดีโอนี้อธิบายว่าการดำรงอยู่ของมนุษย์คืออะไรเหตุใดจึงสำคัญและจะใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อรับความรู้จำไว้ว่าโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนี้เปราะบางและสามารถจบลงได้ทุกเมื่อดังนั้นในขณะที่ยังมีเวลาเราควรฝึกฝนฟ้าด้วยความภาคเพียรและทุ่มเทขอขอบคุณสำหรับความสนใจของคุณ ฉันขอให้คุณประสบความสำเร็จในการเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณ ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงความสำคัญของการดำรงอยู่ของมนุษย์ที่มีค่าของคุณและวิธีใช้ประโยชน์สูงสุดจากมันเส้นทางสู่พระพุทธศาสนานั้นยาวไกลและยากลำบากแต่ด้วยความอดทนและความทุ่มเทจำไว้ว่าคุณสามารถเข้าถึงสถานะได้หากคุณมีคำถามใดๆหรือต้องการแบ่งปันประสบการณ์ของคุณโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง
หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดกดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูลช่องของเรา